องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ขอเชิญชมการจัดการแข่งขัน รถจักรยานยนต์โมโตครอสชิงแชมป์ประเทศไทย ปี สองพันสิบสอง สนามที่ เก้า ครับ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ สนามแข่งเทศบาลมะขามเมืองใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ เช้าวันนี้ที่เทศบาลมะขามเมืองใหม่จังหวัดจันทบุรี จัดการแถลงข่าวการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์โมโตครอสชิงแชมป์ประเทศไทย ปี สองพันสิบสอง สนามที่ เก้า โดยนายธงชัยวงศ์สวรรค์ประธานสมาพันธ์แข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายอริสรา กีรติเชวรกุล ประธานชมรมรถจักรยานยนต์จันทบุรี นางสายทองจิตสว่าง ผู้อำนวยการการกีฬาจังหวัดจันทบุรี และนางศิวิไลนำคณิสรปลัดเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่ รวมแถลงข่าวการจัดกิจกรรมการแข่งขันรถจักรยานยนต์โมโตครอสท่ามกลางชมรมรถจักรยานยนต์จังหวัดจันทบุรีผู้เข้าร่วมโครงการการแข่งขันและผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์โมโตครอสกว่า สามสิบ คน ซึ่งการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์โมโตครอสชิงแชมป์แห่งประเทศไทยได้รับการสนับสนุนจากชมรมรถจักรยานยนต์จันทบุรี สมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่ ร่วมกับบริษัทท็อปเกียร์ไทยแลนด์จำกัด โดยลิขสิทธิ์การจัดการแข่งขัน เอฟ เอ็ม เอส ซี ที Thailand Motocross สองพันสิบสอง สนามที่ เก้า เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยนัดชิงชนะเลิศของสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย ทั้งนี้การจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์โมโตครอสชิงแชมป์ประเทศไทย ปี สองพันสิบสอง สนามที่ เก้า จะจัดการแข่งขันขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่สนามแข่งเทศบาลตำบลมะขามเมืองใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ